เฮ้ยทุกคน ตื่นเต้น ดีไซน์เราเจอเลยค่ะดีไซน์
เจอไอติมส้ม
เฮ้ยนี่นี่นี่ไอติมที่ดีไซน์ตามหามานานนะทุกคนนี่เขากำลังฮิตกำลังเป็นกระแส แต่เสียดายมีแต่ส้มเนาะองุ่นไม่มี แม่ว่าองุ่นน่าจะหมดแล้วแน่เลยอะไม่รู้มาวันไหน คือเราตามหาหลายเซเว่นแล้วก็หลายวันมากนะแต่ว่าเพิ่งจะเจอวันนี้
ตามหาทั้งสู่เอ็กบัสด้วย
เออเพิ่งจะเจอวันนี้ที่แรก เฮ้ยซองละกี่บาทซองละกี่บาท
ช่วงละ
ซองละกี่บาท
สามเก้าหรือเปล่า
สามห้าหรือว่าสามเก้านี่แหละเอาสองซองสองซอง
นี่นี่นี่
ไหน
สามเก้า
สามสิบเก้าเนี่ย
อยากกินองุ่นอะ
ที่จริงใช่ที่จริงอยากกินองุ่นเนาะไม่มีมีแต่ส้ม
ถามเขา
เอาเอาสองซองสองซองเฮ้ยแต่มีเยอะเราเราเราไปเอาอย่างอื่นหน่อยไหมเดี๋ยวมันละลาย
ไปเอาอย่างอื่น
ไปไปอื่นตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่เราซื้อ้มาสองถุงเนาะ
เย ใช่
ไปเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเอาเอาไปเก็บในตู้เย็นถุงนึงก่อนมานี่นะคะทุกคนใครเคยกินแล้วคอมเมนต์มาได้นะใครเคยกินแล้วกดห้าใครยังไม่เคยกินกดแปดนะคะทุกคนมาอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ชิม
แกะดูเลยแกะดูเลย
อืม
อยากเห็นมันเป็นเม็ดกลมๆ
ใช่ รสส้มนะ
โอ้โห
อุ้ย แรงมาก
แต่เดี๋ยวนะมีกี่เม็ดหกเม็ด
มีหกเมตร
กี่บาทนะเมื่อกี้
สามเก้า
ป๊าดโอเคมาชิมกันโอ้โห
น่ากินอ่ะ
แต่ว่ากล้องเราจะมืดๆหน่อยนะสีจริงสีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะ อ่ะ
เสียฟังไหม <laughs>
เหมือน <laughs> ไม่รู้อันนี้ความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะ มันยาแก้ไอ รสส้มใช่ป่ะเหมือนป่ะ
เหมือนไอติมยักษ์คู่รสส้ม
เออ คล้ายๆแต่ว่า เข้มข้นกว่า รู้สึกถึงความเข้มข้นของส้มอ่ะของของน้ำส้มอ่ะเยอะกว่า เขาบอกว่าองุ่นอร่อย แต่ว่าเรายังไม่เจอองุ่น อีกมุมนึงก็คือคล้ายๆเอาคล้ายๆเอาเนื้อส้มอ่ะมาปั่นนะลูก เอาเอาเนื้อส้มสดๆมาปั่นให้มันเละใช่ไหมแล้วก็เอาไปแช่เป็นลูกกลมๆอ่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย ใช่ไหมว่าไหมก็คือเหมือนเอาส้มมาปั่นแล้วไปแช่แข็ง
เต็มสิบ
อืม เจ็ด
ห้าธรรมดามาก อืม ให้ห้า
แล้วแต่คนชอบ โอเค ต่อไปถ้าเราเจอรสองุ่นเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่
โอเคใครเคยกินแล้วชอบหรือไม่ชอบคะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย